ว่าชอบในการศึกษานะท่าน ท่านบวชแล้วก็ท่านก็ทำงานรับราชการพอรับราชการก็ลาไปรับราชการแต่เจ้าอาวาส เสียนะคะมรณภาพชาวบ้านก็ไปเชิญให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่จริงๆท่านไม่อยากจะมาเป็นท่านอยากจะเรียนหนังสืออยากจะศึกษาอยากจะรับราชการมากกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็เลยมาสร้างโรงเรียนแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะให้กุลบุตรนะกุลธิดาตอนนั้นยังไม่ได้เรียนก็ให้กุลบุตรได้เรียนซึ่งพ่อของผู้เรียนก็ได้มาเรียนที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ ที่ข้างหน้าตรงนั้นในหลวงในพศสองพันห้าร้อยสองนะในหลวงก็เคยมาปักปักนะคะแล้วก็ประชาชนก็ได้ไปเฝ้าในหลวงณโรงเรียนแห่งนั้นแต่น่าเสียดายว่าตอนนี้นะคะคือ ทางการก็ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญเขาก็ย้ายเด็กไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วและจะเห็นว่ามีที่หลายๆแห่งที่ในหลวงมาในสมัยก่อนนะคะ ที่หาดสุรินทร์วันนั้นไปก็เสียดายมากก็มีตึกอยู่